สวัสดีครับ
โอ้โหพี่นี่สวัสดีครับพี่สองคนยังมาอีกเหรอครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไม่เข็ดครับ
ไม่เข็ด
ไม่เข็ดนะ
ครับ
ทีหลังพอแล้วพี่จะเริ่มเล่าเรื่องพี่ให้สัญญาณผมนิดนึง
ได้เลยครับวันนี้ไม่พลาดแน่นอนฮะ
นะครับ ไม่พลาดนะครับ
ครับผม
เตรียมมาเต็มเลย
มาเต็มฮะวันนี้มา
มาเต็ม
โอ้แล้วชุดอะไรจะโอ้โหทำไมมันขนาดนี้นะครับเนี่ย
เต็มฮะ
เอาเอาชุดไว้เป็นหลักไง
เป็นหลักครับ
ไม่หาไม่ช่างมันเอาชุดหล่อไว้ก่อน
ครับผมวันนี้พลาดมาหลายทีแล้ว
นี่ชุดเดี๋ยว นี่ชุดหล่อแล้วครับ
หล่อแล้วครับ
รอ
ผมว่าปัญหาไม่ได้เรื่องมุกเลยครับปัญหาอยู่ที่เรื่องรสนิยมของพวกพี่แล้วฮะ จริงๆครับ
กบมีเรื่อง
โอ้โหวันวันหาแต่เรื่อง
บอกเขาไป
ครับ
วันนี้เอาเรื่องไสยศาสตร์กันมั่งดีกว่า
เรื่องไสยศาสตร์นะครับพร้อมแล้วนะครับ
ครับผม พร้อมยังบอย
พร้อม พร้อม
จัดให้เข้าไป
แหมคุณกบกับคุณบอยชิงร้อยสองท่านนี้ก็ถือเป็นขาประจำของช่วงนี้เลยนะครับแต่ก็ยังไม่เคยรอดกลับบ้านไปสักที
เริ่มเลยครับ
เอายัง
เอาเอาแล้วสิเอาแล้ว
กลัวนะ เดี๋ยวผมตกนะเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องตกไม่ต้องกลัว
จัดไปเลยบอย
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของลุงแหวงลุงแหวงเขาเปิดค่ายมวยไง
อ้าวค่ายมวยพอดีเลย
ตอนเช้าปุ๊บเขาพานักมวยวิ่งวิ่ง
อย่าขยมอย่าขยมเดี๋ยวตก
พานักมวยวิ่งวิ่งซ้อมมวยซ้อมพอตกเย็นมีต้นกล้วยเตะต้นกล้วยปากปากปากต้นกล้วยหักหมด
โอ้ยแข้งหนักกันดิ
ขาด ใช่ดิ พอตกตกดึกปุ๊บนักมวยตาย
เอ้าทำไมตายอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่า มันน่าจะเกี่ยวกับต้นกล้วยนะ
ทำไม
พวกนางตานีพวกอะไรเนี่ย
โอ้นางตานีอะไรพวกนี้เหรอ
เออสงสัยมาหักคอนักมวยอ่ะ พอลุงแหวงรู้เรื่องเท่านั้นแหละเอามีดถือมีดมาเลยฟันต้นกล้วย
ใจร้อนนะดิ
ฟุบ โมโหมากอ่ะที่ไปฆ่านักมวยอ่ะ ฟันฟันฟันสองชั่วโมงเท่านั้นแหละลุงแหวงตาย
โดนอาถรรพ์จากต้นกล้วย
เปล่าเจ้าของสวนต้นกล้วยยิงตายดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ เออพี่พวกพี่มาบ่อยๆด้วยไหมครับสนุกดี <laughs> มาแล้วปุ๊บเลยพร้อมกันเนี่ยมันมากเลยปรบมือนะครับ
ไปซะแล้วล่ะครับคุณกบคุณบอยชิงร้อยไว้ครั้งหน้ามาแก้ตัวใหม่นะจ๊ะพี่ๆ